ครับแต่ละแน่นอนครับเพราะว่าม็อบนี้เขา
แต่คนยิงเรารู้เราเรา
เราจับได้แน่นอนครับเราจับคนดีได้เรามีหลักฐานเรามีหลักฐานอาวุธกระสุนปืนนะครับ
จับได้แล้ว กระสุนเนี่ยพี่พี่เนี่ย
เรามีปืนที่ตอนนี้อยู่สอนอแล้วผมไม่รู้ว่าสอนอจะทำยังไงนะที่ยังไงแต่ว่าตอนนี้
ต้องต้องเป็นปืนอะไรลูกโม่แมกกาซีน
จุดสามแปดที่เราเจอแน่นอนครับปืนนี้
จุดสามแปด อ่ะพี่พี่นักข่าวตามมานี่ครับ
นี่มาดูกระสุนได้
ไม่หมายถึงตัวกับตัวปืนอ่ะตัวปืน
ตัวปืนตอนนี้อยู่กับสอนอน้องเป็นคนเก็บทีมงานไปเก็บ
เป็นลูกโม่ใช่ไหม
เนี่ยลูกอยู่นี่ไงพี่ตามมาดูเนี่ย
ใช่ครับ มาดูได้นะครับลูกเรามีอยู่
ลูกเห็นแล้ว
พวกเราทำหน้าที่แค่เก็บหลักฐานให้ตำรวจ
หลังการยุติการชุมนุมของราษฎรเกิดเสียงดังคล้ายระเบิดหนึ่งครั้งและเสียงดังคล้ายปืนสามครั้งที่อเวนิวรัชโยธินมีผู้ได้รับบาดเจ็บนำส่งโรงพยาบาลมีผู้ได้รับบาดเจ็บจากการถูกยิงด้วยอาวุธปืนที่ช่วงล่างจากด้านหน้าทะลุออกด้านหลังเป็นกาดอาชีวะหนึ่งรายขณะนี้นำส่งโรงพยาบาลพระรามเก้าและผู้บาดเจ็บอีกคนเป็นผู้ก่อเหตุที่บาดเจ็บระหว่างการเข้าล้อมจับถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลเซนต์หลุยส์เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานเข้าพื้นที่เพื่อตรวจสอบหลักฐานพบท่อไปป์และหัวกระสุนปืนสี่หัวและอาวุธปืนหนึ่งกระบอก หลังเหตุชุลมุนโดยมีเสียงปืนหรือระเบิดดังขึ้นหลายครั้งเมื่อเวลาประมาณ ยี่สิบสองนาฬิกาสิบสี่นาทีบริเวณหน้าร้านแมคโดนัลล์ฝั่งตรงข้ามนายปี๊ดสงวนนามสกุลผู้อยู่ในเหตุการณ์กล่าวว่าเหตุดังกล่าวเกิดจากชายสามคนซึ่งตนเข้าใจว่าเป็นการทำทีแกล้งทะเลาะกันเมื่อกาดอาชีวะเข้าไปเพื่อควบคุมสถานการณ์จึงถูกยิงสำหรับระเบิดเท่าที่ตนเห็นไม่ใช่ระเบิดปิงปองแต่ทำจากท่อ พี วี ซี เทคนิคการประกอบเป็นแบบที่นิยมทางภาคใต้นอกจากนี้ยังมีปืนอย่างน้อยสองกระบอกตนพิจารณาจากกระสุนพบว่าเป็นปืนจุดสามสองส่วนตัวเชื่อว่าเป็นการสร้างสถานการณ์พอได้ยินเสียงปังผมรีบวิ่งเข้าไปและพยายามหมอบเมื่อได้ยินเสียงปังอีกหลายครั้งพอสิ้นเสียงเห็นผู้ชายหนึ่งในสามคนรูปร่างอ้วนใส่เสื้อสีดำเชื่อว่าปลอมตัวเข้ามาก่อนหน้านี้เคยคิดอยู่แล้วว่าจะเกิดอะไรขึ้นไหมและก็เกิดจริงๆผมพยายามตะโกนให้ทุกคนหมอบน้องๆกาดมีสติดีมากยังใช้จิตวิญญาณของสันติอหิงสานายปี๊ดกล่าว โดยบรรยากาศเมื่อเวลา ยี่สิบสามนาฬิกายี่สิบห้านาทีผู้ชุมนุมออกจากพื้นที่เกือบทั้งหมดแล้วโดยมีรถกู้ชีพและรถพยาบาลจอดอยู่ราว สี่ถึงห้า คัน
เสียงระเบิดก่อนเหมือนจุดประทัดปั้มปั้มประมาณสองปั้ม
แน่นอน แต่ตอนนี้คือว่าคนมาป่วน เราก็ไม่อยากโทษพี่พี่ตำรวจ
แล้วก็หลังจากนั้นประมาณ
ซึ่งเราก็
สองปั้มเสร็จแล้วมันยิงปืนเข้ามาสามนัดปั้งปั้งปั้ง
พี่ตำรวจมาคุยกับเราด้วย ที่พี่บอกว่าคู่อริใช่ไหม
มาเสียงปืนแล้วแหละผมรู้ว่าเสียงปืนผมบอกเฮ้ยน้องหมอบเพราะผมก็ใกล้สุดแล้วตรงนั้นน่ะ
ไม่ใช่คู่อริแน่นอน พี่เองแน่นอน ใช่
พอผมสั่งน้องหมอบปั๊บ
เพราะว่าคนมาป่วนเพราะเป็นเด็กวัยรุ่น
น้องตรงศูนย์นี้มันยังอยู่กันเต็มเนี่ยแก๊งๆน้องเนี่ยเขาอยู่กันเต็ม
ใช่ คือคุณเห็นเด็กช่างใส่หมวกเต็มใบสีขาว
เขาก็เห็นว่าไอ้เหี้ยคนนี้ยิง
คุณก็ใส่มาเหมือน
เขาเลยกูเขาไปหาคนนี้
เห็นคนใส่เสื้อสีดำคุณก็ใส่มาเหมือน
ยอมรับว่าไปจับตัวด้วยมือด้วยเท้าบ้าง
คือวันเนี้ยคุณแต่งตัวมาเด็กช่างไง ใช่
เท่านั้นเองครับแต่ละ
คนเดียวเลย
แน่นอนครับเพราะว่าม็อบนี้เขา
แต่คนยิงเรารู้เราเรา
เราจับได้แน่นอนครับเราจับคนดีได้เรามีหลักฐานเรามีหลักฐานอาวุธกระสุนปืนนะครับ
จับได้แล้ว กระสุนนี่เนี่ยพี่พี่อยาก
เรามีปืนที่ตอนนี้อยู่สอนอแล้วผมไม่รู้ว่าสอนอจะทำยังไงนะที่ยังไงแต่ว่าตอนนี้
มันต้องเป็นปืนอะไรลูกโม่แมกกาซีน
จุดสามแปดที่เราเจอแน่นอนครับปืนนี่
จุดสามแปด อ่ะพี่พี่นักข่าวตามมานี่ครับ
นี่มาดูกระสุนได้
ไม่หมายถึงตัวกับตัวปืนอะตัวปืน
ตัวปืนตอนนี้อยู่กับสอนอน้องเป็นคนเก็บทีมงานไปเก็บ
เป็นลูกโม่ใช่ไหมลูกโม่
เนี่ยลูกอยู่นี่ไงพี่ตามมาดูเนี่ย
ใช่ครับ มาดูได้นะครับลูกเรามีอยู่
ลูกเห็นแล้ว
พวกเราทำหน้าที่แค่เก็บหลักฐานให้ตำรวจ
เนี่ยตรงนี้ที่ยิงตรงนี้แล้วคือกาดก็คือมันล้อมไว้ก่อนห้ามใครจับเพื่อเป็นรอยนิ้วมือคือตรงนี้คือลูกกระสุนที่เขายิงเรามาคือตอนนี้คือแยกย้ายกันทำงานพี่คือมันหนึ่งเราโอเพนแล้ว
ค่ะ
แยกย้ายกันทำงานคือแต่ละชุดแต่ละกาดแต่ละชุดคือแยกย้ายกันทำงานเอามวลชนเอาน้องๆกลับบ้าน ทีมกาดแต่ละชุดก็มีหน้าที่ว่าอยู่ตรงบล็อกนี้ตรงนี้ตรงนี้คือว่าแต่ละคนแยกย้ายกันทำงานแต่มีเสียงปืนปุ๊บทุกคนก็จะเข้าไปดูว่าเกิดอะไรขึ้นแล้วน้องๆอาชีวะโดนอีกแล้ว ทำไมต้องเล็งน้องๆอาชีวะอีกแล้ว มันจะยิ่งทวีคูณความรุนแรงขึ้นไปพี่ คุณจ้างมาหรือคุณอะไรอ่ะเพื่อ
จากกรณีเกิดเหตุชุลมุนหลังคณะราษฎรประกาศยุติการชุมนุมบริเวณหน้าอาคารไทยพาณิชย์สำนักงานใหญ่ถนนรัชดาภิเษกปรากฏว่ามีการปาระเบิดและยิงปืนหลายนัดโดยมีผู้ได้รับบาดเจ็บสองรายซึ่งเป็นการอาชีวะถูกยิงบริเวณหน้าท้องและผู้ที่คาดว่าเป็นผู้ก่อเหตุเมื่อคืนวันที่ ยี่สิบห้า นั้นล่าสุดวันที่ ยี่สิบหก ทางกลุ่มกาดอาชีวะที่ดูแลรักษาความปลอดภัยให้กลุ่มผู้ชุมนุมได้ชี้แจงผ่านเพจ Facebook ฟันเฟืองธนบุรีถึงเหตุการณ์ดังกล่าวระบุว่าหลักฐานหลายอย่างที่แพร่หลายในตอนนี้ขอตอบสั้นๆว่าผู้ก่อเหตุแฝงตัวเข้ามานานแล้วและหาจังหวะก่อเหตุแต่ไม่ใช่คนทั้งหมดของกลุ่มดังกล่าวและขอให้เป็นไปตามกระบวนการทางกฎหมายโดยรอผู้ได้รับบาดเจ็บสามารถให้การได้และโจทก์อื่นเข้าฟ้องร้องเพิ่มเติมและยังโพสต์อีกว่าขอย้ำอีกครั้งว่าไม่ใช่ทั้งหมดของทั้งกลุ่มเป็นเพียงบางบุคคลที่แฝงตัวเข้ามาเท่านั้นขอบอกอีกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นทำให้เรารักกันมากกว่าเดิมในทุกฟันเฟืองและกลุ่มอื่นๆอีกหลายกลุ่มของอาชีวะเหตุการณ์วันนี้ไม่ใช่ความบังเอิญแต่เป็นการเตรียมการจากคนบางกลุ่มขอกำลังใจให้น้องเราปลอดภัยด้วยนะครับ ล่าสุดบนโลกออนไลน์ได้มีการเผยแพร่ภาพผู้ต้องสงสัยที่อาจเป็นชนวนในการก่อเหตุที่เกิดขึ้นดังกล่าวโดยเพจ ซี เอส ไอ แอล เอ ได้โพสต์ภาพพร้อมตั้งข้อสังเกตว่ากลุ่มชายที่ก่อเหตุดังกล่าวอาจแฝงตัวเข้าไปในกลุ่มผู้ชุมนุมและเคยเป็นบุคคลกลุ่มเดียวกันที่เคยอยู่ในกลุ่มผู้ชุมนุมอาชีวะช่วยชาติที่เคยชุมนุมปกป้องสถาบันที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยและเคยก่อเหตุทำร้ายร่างกายและทรัพย์สินของกลุ่มเครือข่ายรามคำแหงเพื่อประชาธิปไตยที่มหาวิทยาลัยรามคำแหงก่อนหน้านี้นอกจากนี้ยังมีการเปิดเผยข้อความและแชทของผู้หญิงคนหนึ่งที่พบกับชายกลุ่มดังกล่าวระบุว่าเข้ามาจงใจก่อกวนนั่งดื่มเหล้าและตั้งกลุ่มดักขอเบอร์สาวๆก่อนจะไปก่อเหตุปาระเบิดดังกล่าว นายวีระสมความคิดได้โพสต์ เฟซบุ๊ก ระบุว่า มันชั่วมาก เลวมาก ระยำมาก ขอประณาม ในคืนวันที่ ยี่สิบห้า ผู้ชุมนุมพยายามหลบเลี่ยงการเผชิญหน้ากับผู้มีอำนาจอย่างเต็มที่ เปลี่ยนจุดจัดการชุมนุมจากสำนักงานทรัพย์สินของพระมหากษัตริย์มาเป็นที่ธนาคารไทยพาณิชย์ สำนักงานใหญ่ แต่คนร้ายก็ยังตามมาก่อเหตุจนได้ ชัดเจนนะว่าฝ่ายใดต้องการใช้ความรุนแรง อย่าให้เกิดการปะทะเพื่ออ้างเหตุทำรัฐประหารหลังจากยุติการชุมนุมที่หน้าธนาคารไทยพาณิชย์ สำนักงานใหญ่ถนนรัชโยธินได้เกิดเหตุรุนแรงกับผู้เข้าร่วมชุมนุม โดยมีคนร้ายวงเล็บเชื่อว่าเป็นพวกปกป้องสถาบันหัวรุนแรง ซึ่งผู้มีอำนาจให้การคุ้มครองได้ทำการปาระเบิดและใช้อาวุธปืนขนาดจุดสามแปดยิงใส่กาดอาชีวะและผู้ชุมนุม จนทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บหลายคน คนร้ายที่ปาระเบิดหนีรอดไปได้ แต่มีภาพขณะก่อเหตุอย่างชัดเจนส่วนมือปืนหนีไม่ทัน ถูกกาดอาชีวะช่วยกันจับตัวได้ คนร้ายที่เป็นมือปืนถูกจับได้คาหนังคาเขา พร้อมอาวุธปืนที่ใช้ก่อเหตุ ส่วนคนร้ายที่ปาระเบิด ซึ่งมีภาพใบหน้าชัดเจน แต่หากตำรวจไม่สามารถตามจับตัวได้ หรือตำรวจไม่สามารถสืบสวนสอบสวนหาตัวผู้บงการได้ ก็ต้องเชื่อว่าเหตุร้ายในครั้งนี้ ผู้มีอำนาจรัฐมีส่วนเกี่ยวข้อง หรือเป็นผู้อยู่เบื้องหลัง ท่านทั้งหลายเชื่อเหมือนผมหรือไม่ ด้านนายรังสิมันต์โรมระบุข้อความผ่าน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวว่า มีผู้ชุมนุมถูกยิง เจ้าหน้าที่รัฐเล่นใหญ่โชว์ พร้อมในการควบคุมม็อบ ปกป้องสำนักทรัพย์สิน ราวกับเป็นเจ้ามหาชีวิต ในทางกลับกัน ชีวิตทรัพย์สินของคนที่ออกมาชุมนุม กลับถูกเพิกเฉย ล่าสุดทราบว่ามีผู้ชุมนุมถูกยิง ซึ่งผมยังไม่ทราบว่าใครทำ แต่หน้าที่ของตำรวจไม่ต้องปกป้องชีวิตคนก่อนหรือ บ้าบอสิ้นดี แฮชแท็ก ม็อบ ยี่สิบห้า พฤศจิกา โดยล่าสุดกาดอาชีวะที่ถูกยิงอาการปลอดภัยแล้ว หลังได้รับการผ่าตัดกระสุนทะลุลำไส้ โดยเมื่อเวลาตีหนึ่งวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน นายแพทย์ทศพร เสรีรักษ์ แพทย์อาสาของกลุ่มราษฎร เปิดเผยว่าได้เข้าเยี่ยมอาการกาดอาชีวะที่ถูกยิงที่หน้าห้างอเวนิว เมเจอร์รัชโยธินเมื่อเวลา ยี่สิบสองนาฬิกายี่สิบหกนาที เมื่อคืนวันที่ ยี่สิบห้าโดยกระสุนถูกยิงเข้าที่ท้องน้อย เนื้อหัวเหน่าฝังอยู่เกือบทะลุหนัง แพทย์ได้ทำการ ซี ที สแกนแล้ว ต้องผ่าตัดกระสุนอาจไปโดนกระเพาะปัสสาวะ หรือลำไส้เล็ก ลำไส้ใหญ่ จึงต้องผ่าตัดที่ต้องใช้เวลากว่า สาม ชั่วโมง อาการปลอดภัยแล้ว แต่บาดเจ็บมากพอสมควร เพราะกระสุนทะลุลำไส้ไปตุงอยู่ตรงสะโพก ซึ่งนายแพทย์ทศพรได้อยู่ติดตามอาการอย่างใกล้ชิด